เราก็มีโอกาสทำงานในวงการของแพทย์แผนปัจจุบันอยู่ห้องฉุกเฉินดูแลคนไข้กำลังจะตัดสินใจไปเรียนต่อเป็นช่วงที่มีโอกาสได้รู้จักกับอาจารย์หมอหลายๆท่านที่ใช้แนวคิดของการแพทย์บูรณาการและสิ่งที่ทำให้แปลกใจคือทำไมคนไข้ที่รักษากับอาจารย์หมอที่เป็นกลุ่มคนไข้มะเร็งทำไมเขาหน้าใสจังทำไมเขาดู strong จังทำไมเขาดูแข็งแรงจังบางคนเป็นคนไข้มะเร็งที่ไปรับเคมีบำบัดแต่เขาก็ยัง walk in เข้ามาพูดคุยกับอาจารย์ยังเอาภาพมาโชว์ว่านี่เขายังไปจ็อกกิ้งยังมีเล่นโยคะออกกำลังกายแล้วก็ผิวพรรณเขาไม่ได้ดูโทรมเหมือนประสบการณ์ในอดีตที่เราเคยเจอมาแน่นอนว่าคนไข้บางรายถึงเวลาเขาก็จากเราไปแต่มีคนไข้หลายรายที่สร้างความเอ๊ะถัดไปกับผมต่อคือเขายังไม่ได้จากไปเมื่อถึงเวลาที่ถูกกำหนดตามตำรา
ออกกำลังกายค่ะ อาๆๆที่เราเคยเห็น คำนี้ชอบมากๆเลยค่ะอาจารย์เพราะว่าจากประสบการณ์ตัวเองอ่ะสิ่งที่อาจารย์พูดในฐานะคนไข้พอได้ยินคำว่าคุณเป็นมะเร็งนะตอนนั้นน่ะมันขนหัวลุกเป็นยังไงทราบตอนนั้นเลยนะคะอาจารย์แล้วก็ตอนนั้นมันเข้ามาคำเดียวเลยว่ามะเร็งเท่ากับตายสำหรับตัวเองซึ่งเราเหมือนกับโลกถล่มทลายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจากประสบการณ์ตัวเองโชคดีที่ว่า
ครับ อืมอืม อ่า อืม
กำลังใจครอบครัวดี
ครับ
แล้วก็คุณหมอที่ดูแลป้าพิมพ์จะให้ความสำคัญกับคุณหมอมากๆเพราะว่าก็จะคุยกันว่าถ้าผู้ป่วยมะเร็งเจอคุณหมอที่แบบเข้าใจในตัวผู้ป่วยแล้วก็ให้กำลังใจอะ
อืม
รอดเกือบหมดเลยค่ะอาจารย์คือแบบ
อืมอืมอืม
มันเป็นเหมือนแบบยาตัวแรกเลยถ้าคุณหมอเข้ามาโอ๊ยไม่เป็นไรมากหรอกมะเร็งก็รักษาไปเดี๋ยวก็หายเต้านมไม่ต้องตัดสมัยนี้หมอเก่งโอ้โหใจมาเลยค่ะอาจารย์ซึ่งน่าจะสอดคล้องกับแนวทางของอาจารย์ที่หนึ่งเริ่มจากการที่ทำยังไงให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีใช่ไหมคะ
อืมอืมอืม อืมใช่ครับนั่นนะครับเลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมก้าวเข้ามาจากการที่เราเปลี่ยนแนวจากการไปศึกษาด้านการใช้แพทย์แผนปัจจุบันอย่างเดียวเราเริ่มเปิดใจกับการใช้เทคนิคหลายๆอย่างไปเรียนรู้เรื่องฝังเข็มเรียนรู้เรื่องสมุนไพรเรียนรู้เรื่องของการใช้วิตามินบำบัดโภชนาการเชิงลึกเพื่อที่เราจะได้เอาความรู้เหล่านี้
อืมอืม อืม
เอามาดูแลผู้ไข้ แม้กระทั่งความรู้ทางด้านจิตใจการฝึกสมาธิบำบัดดนตรีบำบัด
อืม
มันกลายเป็นว่ามันเป็นจิ๊กซอว์ครับ เป็นจิ๊กซอว์ที่ถามว่ามีในตำราไหมมีในตำราแต่มันมีในแค่ไม่กี่บรรทัดจนทำให้บางครั้งเรา ignore หรือเราไม่ให้ความสนใจใน part ของยา มากกว่าแต่กลายเป็นว่าไอ้จิ๊กซอว์เล็กๆตรงเนี้ยเมื่อเติมเต็มเข้ามามัน powerful มากครับ
ใช่ใช่
มันมีพลังมากที่บางครั้งเนี่ยเรามองว่าแค่ support จิตใจดูแล้วมันไม่น่าจะมีผลขนาดนั้นนะ
อืมอืม
แต่มันคือตัวเปลี่ยนแบบหัวเป็นก้อยก้อยเป็นหัวได้เลย
ค่ะ game change กันเลยนะ
game change ได้เลย
วิอันเนี้ยในฐานะอดีตผู้ป่วยมะเร็งนะคะต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์สิทธิ์แทนเพื่อนๆเลยว่าเรามีหมอที่ทุ่มเทแบบนี้เมื่อเห็นแล้วว่าวิธีการที่อาจจะดำเนินอยู่แต่ยังไม่สามารถแก้ปัญหาใหญ่ได้ที่เจอแล้วก็ฝังใจท่านน่ะท่านก็มีการปรับแล้วก็ศึกษาลึกขึ้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะทุกคนที่ ระดับคุณหมอจะต้องมาเริ่มศึกษาเรื่องใหม่ๆแล้วหลายๆเรื่องอ่ะทุกคนเพียงเพื่ออยากจะเปลี่ยนสังคมผู้ป่วยมะเร็งนะคะให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีและก็มีอายุที่ยืนยาวขึ้น
ครับ จนในที่สุดเราเจออะไรรู้ไหมครับ เราเจอเคล็ดลับหรือเจอกุญแจที่สำคัญเลยครับว่าทำไม
ค่ะ ตื่นเต้น
ประสบการณ์ของเราถึงบอกว่าเวลาเราเจอคนไข้มะเร็งแล้วเขามีโอกาสเสียชีวิตสูงเพราะว่า ในระยะแรกมันไม่มีอาการแต่เมื่อแสดงอาการออกมามันก็ไม่ใช่ระยะแรกและเมื่อมันไม่ใช่ระยะแรกโอกาสในการมีชีวิตรอดด้วยการรักษาที่มีมันก็ห่างไกลจาก 100%น้อยลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆทุกๆครั้งที่มันมีการเติบโตนั่นเอง
จำ ค่ะ ความลับของอาจารย์คือช่วงเวลาที่ควรจะรู้
ใช่ ใช่ครับเพราะฉะนั้นแล้วแปลว่าอะไรครับแปลว่าอย่างนี้ครับเซลล์หนึ่งเซลล์ที่เกิดขึ้นที่เป็นเซลล์มะเร็งเม็ดแรกในตัวเราอะคุณพิมพ์รู้ไหมพอกว่าเขาจะเติบโตกลายเป็นก้อนขนาดราวๆ1เซนอะอย่างน้อย1เซนเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่
ค่ะ จากสิ่งที่เคยอ่านมารู้สึกเหมือน7ปีไหมคะอาจารย์
อย่างเร็วเนี่ยราวๆ3-5 ปี
3-5 ปี
อย่างช้าคือ10ปีแต่แค่ช่วง1เซนกลายไปเป็นระยะที่สามารถแพร่กระจายไปทั้งตัวที่เรียกว่า stage 4เนี่ยอาจจะใช้เวลาเพียงแค่1-3ปีเท่านั้นเอง
แสดงว่าช่วงก่อตัวของเขาเขาใช้เวลานาน
ครับ
ในการที่เขาจะกลายเป็นเซลล์มะเร็ง
มันเป็นเรื่องของกฎทวีคูณไงตอนที่1บวก1เท่ากับ2
ค่ะ
2บวก2เท่ากับ4 4บวก4เท่ากับ8จำนวน8เซลล์เนี่ยมันน้อยมากแต่เมื่อมันกลายเป็นก้อนแล้วเวลาที่มัน double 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 อ่ะมันบุ๊บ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 มันไปเร็ว
มันไปเร็วมีน่าพอมาเจอแล้วถ้าเกิดใครเจอระยะที่พอคุณหมอบอกว่าอาจจะ2-3ขึ้นไปการเปลี่ยนแปลงทางร่างกาย
คือประเด็นมันเป็นแบบนี้ครับคุณพิมพ์อย่างมะเร็งบางอย่างที่อยู่ภายนอกถ้าเราสังเกตตัวเองหน่อยเราคอยคลำคอยจับเนี่ยเราบางทีครึ่งเซนเซนหนึ่งเราอาจจะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงแล้ว
มันจะเร็วใช่ไหมคะ อืมๆๆๆ ค่ะ เจอแล้วอืม
เพราะฉะนั้นมะเร็งเต้านมที่เราคลำกันเป็นประจำเนี่ยจึงเป็นมะเร็งที่มีโอกาสในการตรวจจับได้เร็ว
ค่ะ
และเมื่อตรวจจับได้เร็วการรักษาก็ค่อนข้างดีโอกาสหายขาดก็สูงมากแต่ไอ้มะเร็งบางตัวที่อยู่ในอวัยวะตันหรือกลวงภายในยกตัวอย่างเช่นอย่างแค่ตับ1เซนเนี่ยมันไม่มีอาการเลยนะครับมันไม่มีอาการบางครั้งเจาะเลือดตรวจชุดใหญ่ของโรงพยาบาลหรือถ้าในแพ็กเกจนั้นอัลตราซาวด์
อืมๆ
แล้ว มันมีเงาเล็กๆเซนหนึ่งมันก็แยกยากด้วยว่ามันเป็นเงาของซีสต์ธรรมดาหรือว่าเป็นก้อนมะเร็งคือเนื้อเยื่อมันมองยากและไอ้ครั้นที่จะให้ประชาชนทุกคนไปเข้า PET-CT เพื่อดูอย่างละเอียด
อืมๆๆดูอย่างละเอียด
ก็สาธารณสุขพื้นฐานก็ไม่ได้เอื้อต่อการ support ได้ขนาดนั้นอีกอย่างหนึ่งประชาชนเกิน 80% พอแค่บอกว่าตรวจสุขภาพบางคนก็ไม่เอาละเพราะเขามักจะบอกว่าฉันยังแข็งแรงอยู่เลย
จริง
ฉันยังไปนู่นไปนี่อยู่เลยตะลุงข้างบ้านเนี่ยดื่มเหล้าสูบบุหรี่จนอายุ80ไม่เห็นเป็นไรทำไมฉันต้องมา
ไม่เห็นเป็นไร
check up แต่เขาจะเริ่ม
จริงค่ะ
concern ตอนที่แบบปวดท้องอยู่ดีๆก็ท้องมานขึ้นมา
ป่วยแล้วอืมอืมๆ
ถ่ายเป็นเลือดตัวเหลืองอ่อนเพลียกินไม่ได้น้ำหนักลด
แล้ว
คำถามเลยฮะอาการแบบนั้นมันใช่ระยะเริ่มต้นหรือเปล่า
มันออกอาการแล้ว
อาการแบบนั้นมันไม่ใช่ระยะเริ่มต้นคือถ้าอย่างน้อยแปลว่ามันต้องใหญ่มากพอ มันต้องสร้างการอักเสบมากพอจนดึงให้เราป่วยหรือมีอาการหรือโทรมแบบนั้นนะครับ
ป่วยแล้วมีอาการแล้ว สรุปง่ายๆนะคะคือมะเร็งเข้ามาแบบเงียบๆแต่พอมาแล้วฟาดเรียบนะจ๊ะ